สนับสนุนโดย YLG Group โทร 022871155 และ 026775520
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหาร YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
คุณไม่ชยุทธสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นคุณธิพานะครับขออภัยครับคุณธิพา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
จาก YLG Bullion and Future นะครับคุณธิพาเอาลาพักร้อนไปนานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างพอกลับมาปุ๊บราคาทองคำในช่วงที่คุณธิพาไม่อยู่ผันผวนสุดๆเลยครับแต่วันนี้เริ่มจะยืนแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ในสัปดาห์นี้น่าจะขยับไม่มากนะคะคุณพิชยุทธน่าจะอยู่ในกรอบแคบๆเพราะว่าถือว่าเป็นวันหยุดยาวแล้วนะคะตอนนี้ก็พวกกองทุนใหญ่ๆที่ปกติแล้วจะมีผลกับการขึ้นลงของราคาก็ค่อนข้างหยุดกันไปแล้วก็น่าจะกลับมาลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งก็หลังเปิดปีใหม่เลยนะคะในช่วงนี้แต่ว่ากรอบในสัปดาห์นี้เรามองอยู่ที่
ครับ ครับ
1,580 จนถึง 1,640 เหรียญแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะปิดปีใหม่แถวๆประมาณ 1,600 จนถึง 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
กรอบค่อนข้างกว้างนะคุณธิพาต้อง60เหรียญเลยเหรอครับสัปดาห์นี้ มันจะมีประเด็นอะไรทำให้ทองราคาแกว่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ไม่ค่อยนะคะในสัปดาห์นี้อันนี้คือเรามองเป็นกรอบในสัปดาห์นี้ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดจะรอซื้อต้องรอถึง 1,580 ไหมหรือว่าตรง 1,600 เหรียญวันนี้เนี่ยก็ซื้อได้แล้ว
ก็อาจจะทยอยบางส่วนก็ได้หรือว่าอาจจะรอจริงๆวันนี้เองก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้นักลงทุนลงทุนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้เองตลาดค่อนข้างปิดอาจจะรอดูวัน
ครับ
อังคารอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าในสัปดาห์ที่แล้วเองราคาทองคำมีการปรับขึ้นแต่ว่าปรับขึ้นค่อนข้างน้อยนะคะถ้าเทียบกับ2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ปรับลดลงมาประมาณ150เหรียญได้แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีแรงซื้อขึ้นมาทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมาแค่ประมาณ10เหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็
ครับ
พอเทียบสัดส่วนเราก็จะเห็นได้ว่าลงเยอะกว่าการปรับตัวขึ้นก็จะเห็นได้ว่าถึงย่อลงไปแล้วแรงซื้อที่เป็นฝั่ง demand เองแต่ยังค่อนข้างเบาบางอยู่นะคะถึงแม้ว่าวันนี้จะยืนเหนือ 1,600 ได้แต่ก็ยังมีโอกาสที่น่าจะได้เห็นการย่อตัวเล็กน้อยแต่ว่าเชื่อว่าก็ไม่น่าจะหลุดประมาณ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
จังครับผม
อย่างถ้าเราดูในเดือน ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งเดือนนะคะอย่างกองทุนใหญ่ๆ
ครับ
SPDR เองโดยรวมสุทธิก็เป็นในภาพของการขายทองคำออกมานะคะมีซื้อขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองก็ภาพใหญ่ก็ยังเป็นภาพขายอยู่ดีนะคะก็ยังแนะนำว่าถ้าจะรอซื้ออาจจะรอย่อลงมาอีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
ครับผมแปลว่าจนถึงสิ้นปีตอนนี้ ก็ไม่ต้องรีบ
ก็ไม่ต้องรีบหรือว่าอาจจะรอ หลังเปิดทำการตอนช่วงมกราให้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าอย่างช่วงไตรมาสแรกเรามองกรอบนะคะ
ครับ
อยู่ที่ 1,450 จนถึง 1,850 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะรอดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าน่าจะได้เห็นข่าวตัวอื่นๆในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่มาแล้วนะคะก็น่าจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ครับ โอ้โหไตรมาสแรกจะแกว่งมากกว่านี้อีกเหรอครับคุณธิพานี่แนวรับลึกมากเลยนะครับ 1,450 แนวต้านก็ไกลเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าจะเห็นได้จากช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำเองก็สามารถขยับได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้เป็นร้อยเหรียญหรือจนถึง 200-300 เหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยคือทิศทางในปีหน้านะคะเราก็ยังมองว่าโอกาสในการแกว่งตัวของราคาทองคำเองน่าจะมากกว่าที่เราเห็นกันในปีนี้นะคะก็ปีหน้าน่าจะได้เห็นการแกว่งตัวค่อนข้างมากกว่าก็อยากจะให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุนด้วยเหมือนกันสำหรับปีหน้าแต่ก็มองอีกด้านหนึ่งก็คือมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นสำหรับปีหน้าค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมวันนี้สัปดาห์นี้ถ้าจะลงทุนเนี่ยฝั่ง short หรือฝั่ง long ปลอดภัยกว่าครับคุณธิพา
ก็ภาพใหญ่นะคะของปีหน้าเรามองเป็นขาขึ้นอยู่ดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาบ้างแต่ว่าเราก็ยังมองว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นแถวๆประมาณ
ครับ
2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าประมาณที่ไฮเดิมนะคะก็น่าจะทะลุไฮเดิมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะก็เราก็ยังค่อนข้างมองบวกสำหรับราคาทองคำนะคะแต่ว่าถ้าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นที่ลงทุนในสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตลาดค่อนข้างเบาบางแล้วก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็ปิดปีใหม่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าต้องการเข้ามาลงทุนก็ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวที่ต้องการซื้อสะสมก็แนะนำว่าอาจจะเป็นการทยอยซื้อสะสมแต่ว่าอาจจะทยอยซื้อแค่ประมาณสัก10จนถึง
ครับ ครับ
20% ก็คือสะสมแค่บางส่วนเท่านั้นก่อนค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณธิพาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชัดเจนนะครับจาก YLG นะครับถ้าเกิดสัปดาห์นี้อยู่เฉยๆได้ก็อยู่เฉยๆพักผ่อนก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยคุณธิพาบอกว่าเอาสัก 10-20% พอแนวรับสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,580 แนวต้านคือ 1,640 นะครับส่วนไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยแนวรับมองลึกหน่อย 1,450 เลยนะครับส่วนแนวต้านมองกันไกลถึง 1,850 โอกาสถึง 2,000 เหรียญ